ข้อความที่ 7 จอกศักดิ์สิทธิ์ของความตระหนักรู้สีทอง พวกเราขอเชิญพวกคุณ และคนอื่นๆ ให้ลองมาสังเกตดูตัวเอง ว่ากำลังต่อต้านอะไรอยู่หรือเปล่า จากนั้นก็ให้ตามสายป่านอันนั้นไป เพื่อสาวไปให้ถึงต้นตอ หรือเมล็ดพันธุ์ ของการต่อต้านที่ว่านั้น ซึ่งมันจะเป็นเสมือนปมของเชือกที่ผูกอยู่บนผืนผ้าที่ถักทอกันขึ้นมา เป็นโลกแห่งความเป็นจริงอันนี้ ดังนั้น ที่พวกคุณจะต้องทำก็คือ แค่คลายปมอันนั้นออกเท่านั้นเอง แล้วผืนผ้าที่ถักทอนั้น ก็จะคลี่ออกมา โดยปกติแล้ว เมื่อมีอะไรใหม่ๆมาให้ตระหนักรู้ การตอบสนองของคนทั่วไป ก็มักจะเป็นการต่อต้าน และการต่อต้านที่ว่านี้ ก็จะมาในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป และด้วยวิธีการที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งบางคนก็อาจจะต่อต้านออกมาตรงๆ และปิดใจของตัวเองไปเลย โดยการไม่ยอมรับในความเป็นไปได้ของสิ่งที่แตกต่างออกไปอันนั้นเลย และไม่ยอมรับในความเป็นจริง ที่จริงยิ่งกว่าอันนั้นเลย แต่สำหรับคนบางคนก็อาจจะต่อต้านอยู่ในใจลึกๆ จนมองไม่เห็น แม้กระทั่งความเป็นไปได้ของสิ่งที่แตกต่างออกไปอันนั้น และมองไม่เห็นความเป็นจริง ที่จริงยิ่งกว่าอันนั้น แต่ก็จะมีคนบางคนที่มองเห็นความเป็นไปได้ของสิ่งที่แตกต่างออกไปนั้นอยู่ และก็มองเห็นความเป็นไปได้ของความเป็นจริงที่จริงยิ่งกว่าอันนั้นอยู่ แต่ก็ยังเลือกที่จะปฏิเสธอยู่ดี เพราะว่าพวกเขายังต้องการที่จะยึดมั่นอยู่ในความเชื่อเดิมๆของตัวเองอยู่ต่อไป เพราะว่ามันทำให้พวกเขารู้สึกสะดวกสบายมากกว่า และเพราะว่าพวกเขายังต้องการที่จะรักษาอำนาจจอมปลอมของตัวเองเอาไว้อยู่ต่อไป จงจำเอาไว้ว่าพวกคุณคือจอกศักดิ์สิทธิ์ของความตระหนักรู้สีทองอันหนึ่ง ดังนั้น เวลาจะพูดหรือจะทำอะไรลงไปนั้น จงเคารพและให้เกียรติส่วนที่ดีเลิศและอลังการมากที่สุดของตัวเองด้วย และพวกเรายังเคารพและให้เกียรติพวกคุณในฐานะที่พวกคุณได้พากันสมัครใจลงมาเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของกระบวนการเลื่อนระดับ ขึ้นทางจิตสำนึก ความตระหนักรู้อันน่าทึ่งนี้ ในฐานะที่พวกคุณได้พากันสมัครใจลงมา เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของกระบวนการเลื่อนระดับขึ้นทางจิตสำนึก ความตระหนักรู้อันน่าทึ่งในครั้งนี้ และกระบวนการเลื่อนระดับขึ้นดังกล่าวนี้ ก็กำลังถูกนำพาเข้ามาสู่แมทริกซ์และโครงข่ายของโลกแห่งความเป็นจริงของมนุษยชาติอยู่ในขณะนี้อยู่แล้ว ดังนั้น เครื่องมือที่ดีที่สุดและมีคุณค่ามากที่สุด ที่พวกคุณสามารถจะนำไปใช้ในช่วงเวลานี้ก็คือ คลื่นความสั่นสะเทือนของความสุข ความเบิกบาน และความรู้สึกซาบซึ้งใจ ความรู้สึกชื่นชมยินดี ซึ่งถ้าพวกคุณฝึกฝนตัวเอง จนกลายไปเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเรียกเอาและนำพาเอาคลื่นความสั่นสะเทือนอันบริสุทธิ์เหล่านี้มาใช้งานได้แล้ว มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อพวกคุณอย่างมาก เพราะว่าปาฏิหาริย์ทั้งหลาย และปรากฏการณ์ความบังเอิญอันเหลือเชื่อทั้งหลาย ก็จะเกิดขึ้นภายในคลื่นความถี่เหล่านี้นั่นเอง